ไขความลับเงินปากผี ความเชื่อหลังชีวิตจากไปที่ฝังรากในพิธีกรรมทางศาสนา โลกหลังชีวิตจากไปเป็นปริศนา เป็นความเชื่อและความศรัทธาของผู้คนนับตั้งแต่มนุษย์เริ่มก่อร่างสร้างวัฒนธรรม ความคิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ แม้ไม่มีใครสามารถให้คำตอบที่แท้จริง และจับต้องได้ว่าโลกหลังชีวิตจากไปของมนุษย์นั้น ในอดีตนั้นหน้าตาเป็นอย่างไร แต่เมื่อเกิดศาสนาขึ้นมาแล้วคำตอบโลกหลังความตายก็ได้รับการไขกระจ่างจากพระศาสดาผู้ศรัทธาจนกลายเป็นชุดความจริงที่ถ่ายทอดกันต่อมา แม้ว่าเวลาจะผ่านไปเป็นพันปีจนบางครั้ง มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง เข้าไปอยู่ในพิกรรมแล้วก็ตาม ความเชื่อเรื่องการนำเงินใส่ปากผี เงินปากผีหรือเงินที่ใส่ในปากของศพผู้ล่วงลับเป็นพิธีกรรมความเชื่อของคนไทยสมัยก่อน แต่เมื่อยุคสมัยได้หมุนเวียนเปลี่ยนไป ความเชื่อเหล่านี้ก็เริ่มเลือนลางจางหายไปจากความทรงจำจนทำให้คนไทยในปัจจุบันไม่ค่อยเชื่อเรื่องเหล่านี้สักเท่าไหร่ จนเกิดความสงสัยว่าเงินปากผีที่ว่านั้นมันคืออะไร และใส่ในปากของศพเพื่ออะไร วันนี้เราจะมาไขปริศนาเพื่อหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดทำเราด้วย ความหมายของเงินปากผีกับความเชื่อของสังคมไทย คนไทยในสมัยก่อนเชื่อกันว่าเงินปากผีเป็นเงินที่ครอบครัวหรือญาติพี่น้องของผู้ล่วงลับใส่ลงไปในปากศพผู้เสียชีวิตก่อนที่จะบรรจุลงในโลงศพเพื่อให้ผู้ล่วงลับนำเงินติดตัวไปใช้ในโลกหลังความตายนั่นเอง ซึ่งการนำเงินใส่ลงในปากศพนั้นก็มีขั้นตอนอยู่ว่าก่อนที่จะนำศพบรรจุลงในโลงศพเพื่อจะประกอบพิธีทางศาสนานั้นครอบครัวหรือญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตจะต้องนำเงินพุทธดวงหรือเหรียญต่างๆอย่างเช่นเหรียญสลึงเหรียญ2สลึงหรือเหรียญบาทมาห่อด้วยผ้าขาวให้ใหญ่โตพอที่จะไม่ให้เหรียญเลื่อนไหลหรือหลุดลงไปในลำคอของและก็ผูกเชือกทิ้งปลายเป็นหางยาวแล้วหย่อนลงไปในปากศพโดยให้เชือกห้อยออกมานอกปากแต่หากไม่ต้องการผูกเชือกก็ห่อเหรียญให้โตพอที่จะไม่ให้เหรียญเลื่อนลงไปในลำคอเพื่อที่ว่าหลังจากเผาศพเรียบร้อยแล้วครอบครัวหรือญาติพี่น้องของผู้ล่วงลับจะได้หาเงินเหล่านี้พบอย่างง่ายดายมากขึ้นและนำมาเก็บไว้เป็นที่ระลึกหรือทำเป็นเครื่องรางของขลังที่ช่วยปกป้องคุ้มครองแต่ถ้าในปัจจุบันหากผู้ล่วงลับเป็นคนที่มีฐานะหรืออาจจะใช้ทองคำมาใส่แทนเงินปากผีก็ได้เช่นกัน นอกจากนั้นแล้วในสมัยก่อนหากใครนำเงินปากผีที่มีลักษณะเป็นเหรียญเงินสีดำคล้ำคล้ายถูกไฟเผาใหม่จนเกรียมมาซื้อไซสิ่งของละก็ร้านขายของก็จะไม่รับเด็ดขาดด้วยความเชื่อว่าเป็นเงินอาถรรพ์ที่คนทั่วไปไม่ควรมีไว้ในครอบครองเด็ดขาดซึ่งผู้ที่จะเป็นเจ้าของเงินเหล่านี้ได้นั้นจำเป็นต้องมีวิชาอาคมทางไสยศาสตร์ที่แข็งกล้าและสามารถป้องกันตนเองจากวิญญาณของผู้ล่วงลับที่เป็นเจ้าของเหรียญปากผีที่อาจจะมาทวงเงินคืนได้ทุกเมื่อและที่สำคัญเลยก็คือการนำเหรียญปากผีมาทำพิธีกรรมหรือลงอาคมเพื่อใช้เป็นเครื่องรางของขลังได้นั้นจะต้องทำพิธีให้ถูกต้องเพราะหากทำผิดขั้นตอนหรือทำอย่างสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มหกก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้ สำหรับเงินปากผีที่มีความขลังและหายากมากที่สุดก็คือเงินปากผีของศพผู้ล่วงลับที่เสียชีวิตในวันเสาร์และเผาในวันอังคารเนื่องจากสามารถนำไปประกอบพิธีทางไสยศาสตร์ได้หลากหลายหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการซื้อวิญญาณคนเป็นเพื่อสะกดหรือสั่งให้คนที่โดนมนต์ดำเหล่านี้กระทำอะไรก็ได้หรือการทำเสน่ห์ให้ผู้คนหลงไหลด้วยการลงอาคมใส่เหรียญแล้วพกติดตัว และด้วยพิธีกรรมความเชื่อโบราณเหล่านี้ก็แฝงด้วยปริศนาธรรมที่ซ่อนอยู่ในเรื่องเงินปากผี ประการแรกการนำเงินใส่ปากศพก็เพื่อให้ผู้ตายจะได้เอาทรัพย์ติดตัวไปใช้สอยในเมืองผีแต่ก็มีข้อสงสัยว่าทำไมจึงใส่เงินในปากแค่เพียง1 บาทเท่านั้นแต่ตามความเชื่อของคนจีนก็จะมีการเผากระดาษเงินกระดาษทองไปให้ผู้ตายคราวละมากๆจะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างกันระหว่างความเชื่อของคนไทยกับคนจีน ประการที่2เพื่อให้พิจารณาเห็นว่าบรรดาทรัพย์สมบัติที่สะสมไว้แม้มากสักเพียงใดก็ตามตายแล้วก็นำติดตัวไปไม่ได้เขาย่อมควักออกจากปากสุดท้ายก็จะเอาไปได้แต่กรรมที่ทำไว้ซึ่งย่อมติดตามไปได้คล้ายเงาตนและจะส่งผลให้ได้รับทุกข์หรือสุขก็ตามแต่กรรมที่ตนได้กระทำไว้เพราะฉะนั้นคนเราเกิดมาอย่าได้ลุ่มหลงอยู่กับทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทอง ประการที่3เพื่อให้เป็นค่าจ้างแก่สัปเหร่อที่จะนำศพไปเผาที่ต้องนำไปใส่ไว้ในปากก็เพราะว่าจะได้ค้นหาได้สะดวกเพราะถ้าเจ้าภาพบิดพริ้วสัญญาค่าจ้างภายหลังเงินใส่ปากศพก็จะกลายเป็นเงินค่าจ้างเพราะสมัยก่อนเงินบาทมีค่ามากความเชื่อของกรีกโบราณที่เล่าต่อกันมาก็ว่าผู้ที่ตายวิญญาณจะไปสู่เมืองผี ตามความเชื่อของคนไทยจะนำเงินใส่ไว้ในปากและโรยไว้รอบๆโลงศพเพื่อพบหน้าจะสามารถนำไปซื้อหรือ ซื้อบ้านซื้อทรัพย์สินติดตัว นอกจากนี้เงินปากผียังแบ่งอายเป็น2ประเภทก็คือ 1. เงินปากผีดิบจะยัดใส่ปากสวดศพ3วันจึงเอาออกมาเน้นเรื่องค้าขาย 2. เงินปากผีสุกยัดสวดจนครบวันจึงจะนำออกมาเน้นเรื่องมนต์ดำเสน่ห์เล่ห์กล ขั้นตอนการได้มาของเงินปากผีก็จะใช้วิธีให้สัปเหร่อทำพิธีนำเหรียญออกจากศพ เงินปากผีที่ขลังที่สุดตามตำรากล่าวไว้ว่า หายากที่สุดก็คือคนตายวันเสาร์และเผาวันอังคาร จะเป็นที่ต้องการมาก เพราะสามารถนำเป็นพิธีกรรมได้หลายอย่าง เชื่อว่าสามารถซื้อวิญญาณคนเป็นได้ บางรายที่อยากให้ใครหลงเสน่ห์ต้องการใช้วิชาอาคมก็จะให้อาจารย์ลงวิชาอาคมใส่เหรียญแล้วดีดใส่คนที่ชอบ ซึ่งการซื้อวิญญาณนั้นจะทำให้คนที่โดนมนต์ดำถูกสั่งให้ทำอะไรก็ได้ ชาวกรีกโบราณมีเรื่องเล่าในอดีตว่า มีเมืองที่อยู่ใต้เมืองมนุษย์ ทางทิศตะวันตกอันไกลแสนไกล จะมีแม่น้ำปันแดนความสว่างและความมืดชื่อว่าแม่น้ำสติก วิญญาณของผู้ตายไปสู่เมืองผีใดก็ต้องข้ามแม่น้ำนี้ มีมนุษย์ชื่อว่าการนมีรูปร่างเป็นคนแก่ผมหยิกดำหนวดเขารุงรัง แจวเรือรับส่งวิญญาณข้ามฟาก โดยคิดค่าจ้างรับส่งเป็นเงิน1 อะบะลัส และด้วยเหตุนี้เมื่อคนตายชาวกรีกโบราณจะนำเงิน1 อะบะลัสใส่ปากศพตรงใต้ลิ้นสำหรับเป็นค่าจ้างข้ามส่งให้กับมนุษย์การนเมื่อข้ามฟากได้แล้ว วิญญาณก็จะถูกพาไปศาลเมืองผี และจะถูกไต่สวนถึงบาปบุญที่ได้ทำไว้แต่ครั้งยังอยู่ในโลกมนุษย์ ถ้าวิญญาณได้ทำบุญไว้จะถูกพิพากษาให้ไปสู่สุสานบรมสุขที่เรียกว่าอิลิเซียม ซึ่งเป็นดินแดนที่ลื่นลม เมื่อเสวยสุขครบ1,000 ปี วิญญาณก็จะกลับมาเกิดในเมืองมนุษย์อีกครั้ง แต่ก่อนที่จะเวียนมาเกิดใหม่ วิญญาณจะต้องดื่มน้ำในแม่น้ำลีชี เพื่อให้ลืมความหลัง ส่วนวิญญาณที่ทำบาปก็จะถูกพาไปสู่นรกฮาดิส ในปัจจุบันชาวยุโรปที่นับถือลัทธิคริสตังที่สืบประเพณีโบราณกันมาก็จะเอาเบี้ยทองแดงเพนนีหนึ่งวางไว้ตรากระบอกตาของคนตายเพื่อใช้เป็นค่าจ้างข้ามแม่น้ำแห่งความตาย ชาวฮินดูก็มีความเชื่อในเรื่องนี้ไม่น้อยเหมือนกัน โดยจะเอาเงินและข้าวสารเล็กน้อยใส่ปากศพ พวกสิงโพที่เป็นชาวป่าของพม่า เมื่อแต่งศพเรียบร้อยแล้วก็จะเอาเนื้อหมูและเหล้าและข้าวเส้นสวง และเอาเงินใส่ปากศพ ถ้าผู้ตายเป็นหัวหน้าก็จะเอาหินแก้วอันมีค่าใส่ไว้ตรงรักแร้ข้างละเม็ด แล้วจึงนำใส่ในโลงศพ ชาวจีนจะเอาเหรียญอีแปะใส่ปากศพ และเผากระดาษเงินกระดาษทองให้ด้วย ชาวเวียดนามในสมัยก่อนเชื่อกันว่าเมื่อญาติพี่น้องเสียชีวิต เขาก็จะนำเหรียญเงินจำนวน3เหรียญใส่ลงในปากของศพผู้ล่วงลับ โลกหลังชีวิตล่วงลับจากไป ความเชื่อที่ฝังรากในพิธีกรรมของศาสนา สำหรับศาสนาพุทธเชื่อว่ามนุษย์เราประกอบไปด้วยสองส่วนคือจิตและกายหยาบ เมื่อกายหยาบได้สูญสิ้นไปจากโลกปัจจุบันแล้ว จิตจะวนเวียนเป็นวัฏจักรเกิดแก่เจ็บตาย เป็นวัฏสงสารไม่มีสิ้นสุด การหลุดพ้นจากวงจรนี้มีเพียงการสร้างบุญกุศลให้ถึงพร้อมเท่านั้น จากความเชื่อนี้ทำให้มีงานในพิธีศพของชาวพุทธในไทย ที่นอกจากการแสดงความอาลัยผ่านพวงหรีด ยังมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ตาย เพื่อเสริมแรงบุญหลังให้ผู้วายชนได้ไปในภพภูมิที่ดี ขณะเดียวกัน พิธีกรรมเกี่ยวกับศพหลากหลาย สิ่งสร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้วายชนได้เดินทางโดยสะดวกไม่ว่าจะเป็นเงินปากผี การอาบน้ำศพ และอีกหลาย ๆ พิธีที่มีความเชื่อแฝงมา แต่ใช่ว่าพิธีกรรมงานศพเหล่านี้จะมีเพียงการอำนวยความสะดวกให้แก่คนจากเท่านั้น กลับมีคำสอน ให้ลดละเรื่องกิเลสที่อยู่รอบตัวอย่างเช่น พิธีอาบน้ำศพก็เป็นการสอนให้ญาติผู้วายชนได้เข้าใจถึงสัจธรรมของมนุษย์ที่ต้องพบกับความจากลา ให้ควรหมั่นเตือนสติตนเองให้รู้ถึงคุณค่าของชีวิต ศาสนาคริสต์มนุษย์ทุกคนย่อมมีความมีบาปติดตัวมาตั้งแต่เกิด หรือที่เรียกว่าบาปกำเนิด เป็นบาปที่ตกทอดกันมาตั้งแต่มนุษย์คู่แรกคืออดัมและอีฟที่กัดผลไม้แอปเปิลแห่งความรู้แจ้งทำให้ทั้งสองต้องออกจากสวนอีเดนไป และจากจุดเริ่มต้นส่วนนี้เป็นคำสอนที่สำคัญ ช่วยให้ชาวคริสต์มองการตายเป็นการกลับไปอยู่กับพระผู้เป็นเจ้า สู่การเป็นนิรันดร์ที่แท้จริง ฉะนั้นงานพิธีศพในศาสนาคริสต์จึงมีความเรียบง่ายและมองความตายเป็นการจากเพียงชั่วคราว ก่อนที่ได้จะไปพบกันอีกครั้งในอาณาจักรของพระพุทธเจ้า ภายในงานมีรูปแบบไม้กางเขนเทียนหนึ่งคู่และแจกันดอกไม้ วางไว้ด้านศีรษะของศพ ทั้งยังมีภาชนะสำหรับใส่น้ำมนต์พร้อมกิ่งไม้ตามหลักศาสนาคริสต์เพื่อให้ผู้มาเคารพใช้พรมศพเล็กน้อย โดยพิธีจะเริ่มตั้งไว้ประมาณ 3 วัน 7 วัน ก่อนที่จะนำสู่พิธีฝังศพ ในส่วนของชาวพุทธที่ไปร่วมงานของชาวคริสต์ก็สามารถวางพวงหรีดและเคารพด้วยการคำนับได้เหมือนกัน ท่านผู้ฟังครับ สังขารมันเกิดขึ้นที่จิตของเรา เป็นอาการของจิตพาให้เกิดขึ้น ซึ่งสิ่งสมมุติทั้งหลาย สังขารนี้แลเป็นตัวการสมมุติบัญญัติสิ่งทั้งหลายในโลกความจริง ในโลกทั้งหลาย หรือธรรมธาตุทั้งหลาย เขามีเขาเป็นอยู่อย่างนั้น แผ่นดินต้นไม้ภูเขา ฟ้าแดด เขาไม่ได้ว่าเขาเป็นนั่นเป็นนี่เลย เจ้าสังขารตัวการนี้เข้าไปปรุงแต่งว่าเขาเป็นนั่นเขาเป็นนี่จนหลงกันว่าเป็นจริง ถือเอาว่าเป็นตัวเราเป็นของของเราเสียสิ้น จึงมีราคะโทสะโมหะเกิดขึ้นทำจิตดั้งเดิมให้หลงตามไปเกิดแก่เจ็บตาย เวียนว่ายไปไม่มีที่สิ้นสุด เป็นอเนกภพอเนกชาติ เพราะเจ้าตัวสังขารนั่นแลเป็นตัวเหตุ จึงทรงสอนให้พิจารณาสังขารว่าสัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพสังขาราทุกขา ให้เป็นปรีชาญาณชัดแจ้งเกิดจากผลแห่งการเจริญปฏิภาคเป็นส่วนเบื้องต้น จนทำจิตให้เข้าภวังค์เมื่อกระแสแห่งภวังค์หายไป มีญาณเกิดขึ้นว่านั่นเป็นอย่างนั้นเป็นสภาพไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เกิดขึ้นในจิตจริงๆ จนชำนาญเห็นจริงแจ้งประจักษ์ก็รู้เท่าสังขารได้ สังขารก็จะมาปรุงแต่งให้จิตกำเริบอีกไม่ได้ เมื่อสังขารปรุงแต่งจิตไม่ได้แล้ว ก็ไม่กำเริบรู้เท่าธรรมทั้งปวง สนุตโตก็เป็นผู้สงบระงับถึงซึ่งวิมุตติธรรมด้วยประการฉะนี้ จิตไม่มีตัวไม่มีตน แล้วแต่มันจะไปบังคับบัญชามันไม่ได้ แล้วแต่มันจะปรุงจะแต่งบอกไม่ได้ว่าไม่ฟัง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าให้วางมันเสีย อย่าไปยึดถือมันให้จิตนั่นแหละมันถือว่าตัวกู อยู่เดี๋ยวนี้ก็ดี เราถือว่าเราเป็นผู้ชายเราเป็นผู้หญิง ก็แม่นจิตนั่นแหละเป็นผู้ว่า มันไม่มีตนไม่มีตัวดอก แล้วพระพุทธเจ้าว่าให้วางเสีย ให้ดับวิญญาณเสีย ครั้นดับวิญญาณแล้ว ไม่ให้ไปก่อภพก่อชาติอีก ก็นั่นแหละพระนิพพาน สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ